สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเคลียร์แคชนะครับ ในตัวของการเข้า Recovery Mode ของ Samsung นะครับ วิธีการเข้าผมก็แนะนำไปแล้วนะครับ คือการกด Volume บวกนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Power ค้างไว้นะครับ พร้อมกัน มันจะเข้าสู่หน้านี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนมาที่ใช้ตัวของ Volume อ่า Volume Down นะครับ ก็คือปุ่มลดเสียงนะครับ เลื่อน แล้วคำว่าที่มาไปนะครับ cache partition นะครับ แล้วก็กดปุ่ม power หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วมาที่นะครับ yes แล้วกดปุ่ม power นะครับ แค่นี้เองนะครับ ข้างล่างมันจะเขียนว่า wipe cache นะครับ complete มันจะเป็นการเคลียร์แคชนะครับ format cache ในระบบ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับ เห็นให้เห็นรูปเต็มจอนะครับ เสร็จแล้วมาเลื่อนมาด้านบนว่า reboot system down กดปุ่ม power ปุ๊บนะครับ แต่มันจะเด้งออกมาสู่หน้าปกติอันนี้เป็นการเคลียร์แคชแบบ advance ขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง ปกติเราจะเคลียร์แคชในระบบ โดยการใช้เข้าการเคลียร์แคชในของพวกตั้งค่าในเครื่องนะครับ อันนี้เป็นการเคลียร์แคชอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นี่ก็จะทำให้เครื่องมีความรู้สึกว่าเร็วขึ้นนะครับ โอเคนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง AMIN ที วี ด้วยนะครับ สวัสดีครับ